ตะโก้สาคูหอมหวานอร่อยละมุนทำแบบง่ายๆ อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน โดยกวางจะใช้สาคูเม็ดเล็กสีเขียวเทผ่านกระชอน และเทน้ำสะอาดผ่านเม็ดสาคู ได้แล้วเอาพักไว้แบบนี้ก่อนค่ะ จากนั้นจะเอาน้ำสะอาดใส่กระทะที่จะใช้กวน ตั้งไฟต้มให้เดือดเลย พอน้ำเดือดแล้วจะเอาสาคูที่สะเด็ดน้ำไว้เทใส่ลงไปเลยค่ะ และจะคนๆตลอดเลยนะคะ คนๆมาสักพักพอได้เม็ดสาคูแบบพองๆขึ้นก็ใช้ได้เลยค่ะ ของกวางประมาณนี้ จะใส่เกลือป่นลงไป ตามด้วยน้ำตาลทราย คนๆให้เข้ากันให้น้ำตาลละลายเลย พอน้ำตาลละลายหมด สาคูแห้งๆข้นๆขึ้นก็ใช้ได้เลยค่ะ จะใส่ข้าวโพดต้มลงไป ของกวางใช้1ฝัก แต่จะเหลือไว้แต่งหน้าขนมนิดหน่อยนะคะ คนๆให้เข้ากันก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้กวางจะใช้เป็นถ้วยฟอยล์เบอร์ 3014 แบบนี้ ตักขนมในขณะที่ยังร้อนๆมาใส่ในถ้วยเลย ใส่ไม่ต้องเต็มถ้วยนะคะ เหลือที่ไว้หยอดหน้าขนมด้วย ทั้งหมดของกวางจะได้ 15 ถ้วยเลยค่ะ จากนั้นจะเอาเกลือป่นใส่หม้อต้มไว้ ตามด้วยน้ำตาลทราย แป้งถั่วเขียว แป้งข้าวเจ้า น้ำสะอาด และน้ำกะทิค่อยๆทยอยใส่กันนะคะ คนๆให้เข้ากันให้แป้งละลายเลย พอแป้งละลายหมดจะใส่น้ำกะทิที่เหลือลงไปค่ะ คนๆนิดหน่อยและตั้งไฟเลย และจะคนๆตลอดจนกะทิข้นเดือดก็ใช้ได้เลยค่ะ ให้ตักกะทิในขณะที่ยังร้อนๆมาใส่หน้าขนมเลย ทำตอนร้อนหน้าขนมจะเนียนสวยนะคะ ได้แล้วจะแต่งด้วยข้าวโพดต้มอีกสักหน่อย ของกวางได้แบบนี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ จะได้ขนมแบบละมุนละมุนอร่อยอร่อยน่ากิน ถ้าทุกคนดูมาถึงตรงนี้แล้วกวางขออิโมจิรูปข้าวโพดคนละ1อันนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ